ในประเทศไทย คนพิการถือเป็นกลุ่มประชากรที่ต้องการการดูแลและการสนับสนุนจากสังคม เพื่อให้สามารถมีชีวิตที่มีคุณภาพและเท่าเทียมได้ คนพิการในประเทศไทยมีความหลากหลายทั้งในแง่ของประเภทความพิการและความต้องการในการสนับสนุน รวมถึงมีการดำเนินการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือพวกเขาในหลายๆด้าน ดังนี้ การสนับสนุนทางกฎหมายและนโยบาย ประเทศไทยมีการออกกฎหมายและนโยบายที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ เช่น พระราชบัญญัติคนพิการ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งกำหนดให้มีสิทธิและความเท่าเทียมในการเข้าถึงบริการต่างๆ เช่น การศึกษา การทำงาน และการรักษาพยาบาล บริการด้านการศึกษาและฝึกอบรม มีการจัดตั้งโรงเรียนและสถาบันการศึกษาสำหรับคนพิการ เพื่อให้การศึกษาที่เหมาะสมกับแต่ละประเภทของความพิการ นอกจากนี้ยังมีโครงการฝึกอบรมอาชีพ เพื่อเพิ่มโอกาสในการทำงานและพัฒนาทักษะต่างๆ การดูแลสุขภาพ การเข้าถึงบริการสุขภาพที่เหมาะสม เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนพิการ รวมถึงการให้บริการทางการแพทย์ การฟื้นฟูสมรรถภาพและการดูแลสุขภาพจิต การสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก การออกแบบให้โครงสร้างพื้นฐานให้เหมาะสมกับคนพิการ เช่น การติดตั้งราวจับในสถานที่สาธารณะ การสร้างทางเดินที่สามารถเข้าถึงได้ด้วยรถเข็น และการให้บริการทางสาธารณะ ที่รองรับความพิการ การสนับสนุนทางสังคม มีการจัดกิจกรรมและโครงการเพื่อส่งเสริมความรับรู้ความเข้าใจในสังคมเกี่ยวกับความพิการ และการส่งเสริมให้คนพิการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชน การช่วยเหลือด้านการเงิน รัฐบาลและองค์กรต่างๆ มีการจัดสรรเงินช่วยเหลือหรือสวัสดิการสำหรับคนพิการ เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แม้ว่าจะมีการพัฒนามาตรการและนโยบายต่างๆ แต่ยังคงมีความท้าทายในการทำให้การสนับสนุนและบริการเหล่านี้สามารถเข้าถึงได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล หรือในชุมชนที่ยังขาดความเข้าใจและการสนับสนุนที่เหมาะสม คนพิการเป็นเหมือนกับคนทั่วไป พวกเขามีความสามารถและความฝันเช่นเดียวกัน
ดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณยายเชื่อมค่ะ ซึ่งเป็นภรรยาของคุณตาซับค่ะ ค่ะ ดิฉันอยากจะถามคุณยายนะคะว่า คุณยายต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรนะคะ ในการที่จะดูแลคุณตาซับค่ะ
ก็อยากจะให้ช่วยเหลือ ไอ้ของกินมั่ง เงินมั่ง
เป็นปัจจัยสี่ใช่ไหมคะคุณยาย
ใช่ใช่
ก็คือคุณยายอยากจะได้เป็นอ่าทุนทรัพย์ในการที่จะช่วยดูแลคุณตาใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะแล้วคุณยายต้องการอ่าสิ่งของหรือว่า
แล้วก็อยากจะให้ช่วยเหลือทำบ้านนี่ให้สักหน่อยเนี่ย
สิ่งของอะไรที่ อ๋อคืออยากจะให้เข้ามาพัฒนาบ้านใช่ไหมคะเพื่อที่จะได้แบบอยู่ได้สะดวกสบายมากขึ้นเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อค่ะและในตอนนี้นะคะคุณยายได้รับอ่าสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าได้รับสวัสดิการอะไรจากทางรัฐบาลบ้างคะ
ก็ได้เงินเดือน
ได้เท่าไหร่คะเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งก็สองพัน
เดือนหนึ่งสองพัน
ใช่
สองคนเหรอคะสองพัน
สองคน
อ๋ออ่าแล้วคุณยายคิดว่าจำนวนเงินเท่านี้ค่ะพอในการใช้ชีวิตต่อละแต่ละเดือนไหมคะ
ไม่พอไม่พอ
คุณยายใช้เงินในส่วนเนี้ยทำอะไรบ้างเหรอคะแต่ละเดือนหนึ่ง
ก็ซื้อข้าวสารมั่ง ซื้อพริกมั่ง ซื้อน้ำปลามั่ง สุดแท้แต่เราจะ
ค่ะ
ก็
ก็คือไม่พอใช่ไหมคะ
ไม่พอ
คุณยายต้องแล้วคุณยายต้องการสวัสดิการตรงนี้เพิ่มเงินมากขึ้น
ใช่
อ๋อค่ะค่ะแล้ววันนี้ก็ขอบคุณคุณยายเชื่อมมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาร่วมสัมภาษณ์แล้วก็ร่วมพูดคุยกับพวกเราจะได้เห็นถึงปัญหาที่คุณยายได้รับค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จ้า
คนพิการสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกับคนทั่วไป หากได้รับโอกาสและการสนับสนุน
ค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณยายสนั่นแล้วก็คุณตาชัยนะคะค่ะหนูอยากจะถามว่าตอนนี้ค่ะคุณตาชัยมีอำมีอุปกรณ์อะไรในการอำนวยความสะดวกให้ใช้ชีวิตประจำวันได้บ้างคะ
ก็มีรถเข็นนี่
อ๋อ
รถเข็น
ช่วยเวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่รถไปไหนมาไหนมาไหนได้
อ๋อค่ะแล้วคุณตาอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมไหมคะหรือว่าคุณยายมีอะไรอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมในการอำนวยความสะดวกในในการใช้ชีวิตประจำวันบ้างคะ
อยากได้ห้องน้ำเพราะตอนนี้ไม่มีห้องน้ำ
อ๋อ ตอนนี้ไม่มีห้องน้ำนะคะก็คือว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาทำนุบำรุงบ้านแล้วก็ช่วยสร้างห้องน้ำให้หน่อยใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะสร้างห้องน้ำให้หน่อย
ช่วยหน่อย
อ๋ออ่าประมาณนี้เนาะแล้วคุณตานะคะอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับคุณตาเนี่ยมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างในการใช้ชีวิตคะ
แรงบันดาลใจก็มีอยู่
สองคนนี่แหละ
สองคนแรงบันดาลใจก็
ก็
มันก็มันเรื่อยๆมันมีทุกอย่างอยากได้ทุกอย่างแรงบันดาลใจมีทุกอย่างอะนะ
อืม ค่ะ
มี
ก็คือว่ามีมีคุณยายด้วยเนาะ
มีอะไรแล้วก็ลูก
อยู่กันสองคนนี่แหละ
เดี๋ยว
แล้วก็ลูกหลานผ่านไปผ่านมามาแรงบันดาลใจให้มีชีวิตให้มี
อืมอืม
ใจดีขึ้นมา
ค่ะก็คือมีคุณยายแล้วก็มีลูกหลาน
ใช่
ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ให้มีคุณยายคอยดูแลตลอดเนาะ
ใช่ ใช่
คุณยายทำอะไรบ้างอะคะแบบในการดูดูแลคุณตา
ก็ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างตอบไม่ถูกทุกอย่าง
อืม โอเคค่ะงั้น
ทุกอย่างที่เขาทำไม่ได้อะ
ค่ะ ขอบงั้นวันนี้ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณตาคุณยายที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์แล้วก็อ่ามาเป็นส่วนหนึ่งในการสัมภาษณ์ให้พวกเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าครับ
คนพิการต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายในชีวิตประจำวัน แต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อ
ดีค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณยายดานะคะค่ะคุณยายมีมีการช่วยเหลือตัวเองยังไงบ้างคะหรือว่าดำเนินชีวิตอยู่ยังไงบ้างคะ
ก็ช่วยก็อยู่อย่างนี้แหละไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไปไหนอะก็น้องครูเขาอยากไปไหนก็น้องครูเขาก็จูงไป
อ๋อมี
หูตาไม่ดีค่ะ
มีคนช่วยเหลือใช่ไหมคะมีคนดูแล
ค่ะน้องนั่นแหละน้องครูเขา
แล้วเรื่องการกินการอยู่ล่ะคะการ
<laughs> การกินก็
ที่พักอาศัย
หุงหาเองได้พอหุงได้
อืม เอาหุงได้
งมหุงเรื่อยไปก็พอได้กินแม่เขาก็บอกว่าถ้าหุงไม่ได้เขาก็เอามาส่งแต่ทีนี้เขาก็ส่งกลับ
อ่า อืม ค่ะ
ข้าวหุงเองเขาก็ให้ข้าวแล้วก็มาหุง
ค่ะ
ยังพอหุงได้อยู่ค่ะ
อ่ะแล้วคุณยายมีอุปกรณ์ที่ช่วยในการไปไหนมาไหนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แต่บ้านไม่เคยจะไปไหนเลย
อืม ไม่ได้ไปไหนก็เท่าที่เห็นหนูก็หนูก็น่าจะมีแค่ไม้เท้าใช่ไหมคะอย่างเดียว
เออถ้าไปก็ไปก็ไม่เท้านี่แหละ
อืมแล้วคุณยายอยากได้อะไรเพิ่มเติมจากทางรัฐบาลอยากจะให้เข้ามาช่วยเหลืออะไรในตรงนี้ไหมคะ
อยากได้ตังค์ก็ได้ข้าวแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ไม่เอาอะไรหรอก
อยากได้ตังค์แล้วก็อยากได้ข้าว
เออถ้ามีถ้ามีขนมขนมก็อยากได้ขนมมากินบ้างแค่นั้นแหละ
แล้ว อ๋ออยากได้ขนม
เออ
ค่ะแล้วคุณยายอยากจะให้ทางรัฐบาลเนี่ยเข้ามาปรับปรุงที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยให้คุณยายอยู่สะดวกขึ้นอะไรอย่างงี้ไหมคะอยากจะให้มีการพัฒนาแล้วก็ให้อำนวยความสะดวกอะไรอย่างงี้มากขึ้นใช่ไหมคะ
นะ ค่ะ
ค่ะงั้นวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณยายขอบคุณที่มาร่วมสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับพวกหนูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
การรวมคนพิการเข้าด้วยกันกับคนในสังคม เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับสังคมที่ยุติธรรมและเท่าเทียม ค่ะ และนี่เป็นเพียงตัวอย่างที่ทางคณะผู้จัดทำหยิบยกขึ้นมาเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของผู้พิการในชุมชนอำเภอจอมบึง
ดีค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านสทสุนทรีนะคะซึ่งท่านเป็นทั้งสทและก็อสมด้วยค่ะและเรื่องที่เราจะมาสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับคนไข้คนพิการค่ะอยากจะถามสทสุนทรีนะคะว่าอสมเนี่ยค่ะจะมีการดูแลคนพิการยังไงบ้างคะ
อสมนะคะของเราอ่ะในในชุมชนของเราก็จะมีการไปเรียนรู้ด้านบริการของ อสมนะคะก็จะมีการส่งให้ไปดูแลคนพิการติดเตียงไปทำกายภาพบำบัดทุกอาทิตย์ของเดือนนะคะเดือนละ สามครั้ง นะคะ ก็จะดูแลกันตลอดทำกายภาพให้ความรู้เกี่ยวกับให้ความรู้กับญาติที่ดูแลคนพิการว่าเออจะต้องดูแลคนพิการแบบไหนให้สะอาดและปลอดภัยค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วก็อยากจะถามว่าในสังคมไทยเนี่ยค่ะมีการสนับสนุนคนพิการยังไงบ้างแล้วก็ในอนาคตจะมีการพัฒนาคนพิการยังไงบ้างค่ะ
เอ่อการสนับสนุนจากหน่วยหน่วยส่วนอันดับแรกคือจากหน่วยงานรัฐนะคะเอ่อเบี้ยคนพิการ เบี้ยเบี้ยคนพิการแล้วก็เราเราก็จะสนับสนุนอย่างเช่นมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาสนับสนุนเกี่ยวกับเอ่อ เอ่อ ถุงยางชีพ แพมเพิร์สอะไรเกี่ยวกับคนพิการเราก็จะพยายามเอ่อเสาะแสวงหามาให้ทุกๆคนได้รับ อย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็อนาคตต่อไปก็อยากจะให้มีการแบบเราก็จะส่งเสริมให้อสมทุกคนได้ทุกๆคนนะคะได้เรียนรู้กับเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนไข้ติดเตียงช่วยเหลือคนไข้ที่ผู้พิการที่เป็นติดสังคมให้ได้มากขึ้นยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณท่านสทสุนทรีมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราแล้วก็อนุญาตให้พวกเราสัมภาษณ์ในเรื่องของคนไข้คนพิการติดเตียงนั่นเองค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนพิการ ก็เป็นคนเหมือนกับคนทั่วไป พวกเขา มีความสามารถ ความฝัน และสมควรที่จะได้รับโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ